เราเห็นนางฟ้าคนอื่นได้ด้วยเหรอ
เอาเด
เออ
มาพี่มาเล่นแล้ว อะไรนางฟ้านางฟ้าเนี่ยแหละ เทวดาผู้พิทักษ์นางฟ้าผู้ช่วย ไหนลองเล่นดูสิ
เล่นไงวะเนี่ย
นี่คือ เขาเป็นผู้ชายไอ้ผู้ชายธรรมดา อืม ไม่ได้ฉลาดเลย <laughs> จริงไม่ฉลาดหรอก เขาอาจเสียชีวิตได้ ง่าย ดังนั้นคุณควรดูแลฮะ อะไรวะ เอาไปไหนวะ บอสผักกับพี่เหรอ
ฮะ อะไร ตายนะ จริงๆ
อะไรอ่ะคือแบบ มันแบบ
อ๋อเขาเข้าใจเกมแล้วไอ้ผู้ชายคนเนี่ยที่เราปกป้องอ่ะมันตายง่ายมัน ดวงไม่ดีแล้วเราเป็นนางฟ้า
อ๋อเอ้าอ๋อคือที่มันเป็นหัวใจคือมันให้เรารักษา
ใช่ เข้าใจแล้ว คือแบบ อืม
คือถ้าหัวใจมันหมดก็คือแสดงว่ามันตายเราต้องช่วยมัน
แล้วเราก็จะผิดพลาด
อ่า อย่าไป
เออก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้มันก็มีเนื้อเรื่อง
เออ
แบบไอ้นี่มันเป็นคนดวงไม่ดีไม่ฉลาด
แล้วเราช่วยคนอื่นได้ไหม
ไม่น่าได้แล้วเราก็ต้องช่วยมันเพราะเราเป็นนางฟ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วถ้ามันอ๋อแล้วมันถ้ามันโดน damage จากสิ่งที่มันโดนโจมตีเพราะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างในเมืองนี้ที่มันแปลกๆเนี่ยมันก็จะเสียเลือดแล้วถ้าหมดปุ๊บเราก็น่าจะ
ไป อะไรนำมา อ๋อเรียกมาเรียกมาเฮ้ยสวย
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็มี skill ของเราด้วย skill พิเศษ skill 2เนี่ยเป็นการจับหัวมันไม่ให้มันขยับ นี่แบบนี้ออมดู ไม่ให้มันขยับแล้ว skill
แล้วกดทำไมมันบอกกดค้าง
ก็ต้องกดค้างไว้ไงถ้าเรากดปล่อยมันก็จะ
ไม่พี่กดแค่ครั้งเดียวเอง
นี่แล้วกด skill 3 มันจะเป็นการที่เราจะสามารถ warp ไปตามมันได้ กด skill 4เป็นการที่เราจะสามารถ
อะไรอ่ะ
ดึงมันไป
อย่าบอกนะทะเลาะกัน
เราก็ต้องไปต่อยคนที่เรามันทะเลาะ
อ๋อไม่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 ทะเลาะไม่ทะเลาะมันแค่นี้
หรือเราสามารถต่อยมันได้นะ เพื่อให้มันหลบอ่ะ แต่มันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยนะ มานี่ ไปตรงนู้น
เสียแล้ววะ
ตั้ง อ๋อ มันอยากไปไหน อ๋อ อยากกลับบ้าน
ฮะ
เกิดเรื่องอะไร
จะระเบิดจะระเบิด
มันตายไหมเนี่ย
พี่กดวาร์ปให้มันไม่ทัน
ชิน ปุ๊บ จะไปเล่นสไลเดอร์ เพราะไอ้นี่มันเดินบ่อยนั่นแหละเกมเนี้ย
ยังไม่เกือบ
มันเดินไปไหนของมันเรื่อยๆ
นั่น
ขี้เกียจดูแล้ววะ มันนานอ่ะ แล้วมันก็เดินวนไปวนมา ไม่รู้มันจะทำอะไรของมัน แถมมันก็มีเรื่องแปลกประหลาดเยอะจัด โอ้ย
ซื้อนี่เลยเล็งแล้วอะไรเนี่ยต้องการบินอะไร ซื้อเรียบร้อย กระโดดบิน อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ What อ๋อ ผมมีสถิติบอกได้ว่าอุบัติเหตุอะไรชั่วโมงที่มันรอดเอ้ย อืม ไปไหน นั่นไง ไม่ให้ไม่ให้ เฮ้ยแล้วมันไปไหน อ๋อพี่เริ่มเข้าใจการกดเลือดของอันนี้ละ จะไปไหนโอเค อ่า ไปต่อ อย่าบอกนะว่า ผลักไม่ทัน อ๋อ โอ้โหเกือบ ไม่เกือบไปแล้วด้วย อยู่ในบ้านอีก โอ้โหอยู่ในบ้านมันจะ ตายง่ายค่ะ
มันจะไปว่ายน้ำที่ทะเลไอคนที่เขาต้องรักษาชีวิตมันอะ แล้วอย่างนี้ไอตรงทะเลมันจะมีตัวอะไรแปลกๆ
อะดี
มาทำร้ายมันแบบน่ากลัวไหมเนี่ย หรือว่ามันจะจมน้ำตายหรือเปล่าเนี่ย ว่ายน้ำที่ทะเลอ๋อ
เฮ้ยพี่ด้วง
มันมีลื่นด้วยเหรอ ผลักเลยกดค้าง ไม่ลุก
ออกแล้วเหรอ อะไรวะ
ไม่เอา
ฮะ ลื่นกล้วย
เออมันก็มี เรือนกล้วย
หมั่นไส้
จะเดินไปไหนเยอะ ไป รีบไป เอ้า เอ้า
โอ้มือละ
ด้วยความที่เขากระตุกอยู่นิดหน่อยหรือกระตุกบางช่วงของเกมเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารักษามันไม่ทันเพราะแบบมันเดินแบบแปลกๆตอนเขาค้างแล้วกระตุกอะ
โอ้เกือบ
อี
เอ๊ะ อะไรนี่ อะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงแล้ววะ
ลื่นอีก ฮาว่ะ
ลื่นกล้วย อะไรอ่ะ เล่นง่ายๆอ่ะ
ฮะ
ลื่นกล้วย ลื่นทำไมกล้วย ฮะ
เอา
อ้าวหลุดละ โอ้ย ฮะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ช่วยอะไรมันอ่ะ พี่ไม่ทันช่วยอะไรเลย
เฮ้ยกระตุก ลื่นลื่น
ช่วยมานั่น หล่อเลย เฮ้ยไปไหน เกือบ ทำอะไรเมื่อกี้แกทำอะไรลงไป ทำทำไม
ชอบอะชอบ
บอกลื่นกล้วย เอาไปลื่นกล้วยเอ้ยเกือบ
เอ้า
แมวแมวแมว ฮะ โอ้โห
ปกติในเรื่องมันจะให้เราปกป้องเขาไอ้ปกป้องไอ้คนชื่อพึ่งคนนี้แต่ว่าเขาไปต่อยมันผลักมันแล้วก็ทำให้มันลื่นล้ม ฮะ ยังจะโดนอีกอยู่ นี่ลอยตัวแล้วก็แล็กดอ แล็กดอแล็กดอเสร็จก็กดนำมา ปึ๊บ แล้วก็กด เอาเร็วๆ
วัด
ทำไมปล่อยให้มันยืนอยู่นะ ว้าตาม กระตุก
ฮะ มันช่วยชีวิตเรามันวะ
อ๋อ ยิ่งช่วยยิ่งแม่งแบบ ว้าย ลื่นล้มชั่วคราว พัก ไป โอ้ยเดี๋ยวอย่ามันไปตรงนู้นเดี๋ยว กระตุก นี่ไงใช้พลัง ตามมา ชึบ ฮะ
นั่น
อี
จริงเหรอวะ
อ๋อเมื่อกี้เขาใช้สูตร เฮ้ยเดี๋ยว
มาดู
เออ มันทำอะไร
อ้าว <laughs> ไม่ตายมันไม่ตาย
อ้าวมันตายแล้ว เอาไม่ ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน เอ้าลื่นกล้วยแค่นี้มาก็ลื่นกล้วย
เอ้า เอ้า
เติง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 
โอเคคลิปนี้พอแค่นี้กัน ดูชีวิตอันอาภัพของมันมาเยอะแล้ว
โคตรยาก
อืม อยากเกิน